ตอนนี้ก็อยู่แยกไฟแดงไดโนเสาร์นะครับ หลังจากที่เรา ได้ทำถนนจากแยกไฟแดงไดโนเสาร์ด้านทิศตะวันตกนะครับ ไปจนถึง ตรงทางแยกหน้าวัดเขา มหากัสสปะนะครับ ตรงนั้นก็ผิวจราจรเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาดูเรื่องของไฟแดง ซึ่งไฟแดงก็เป็นเรื่องสำคัญของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับ ตอนนี้เราได้ทำไฟแดงโดยการที่ติดตั้งไฟแดงรูปแบบใหม่ที่ทันสมัยมีไฟเขาดาวนับถอยหลังนะครับ แล้วก็มีการติดตั้งตู้ควบคุม control ไฟแดง แล้วก็ตั้งเสาใหม่นะครับตอนนี้ก็แล้วเสร็จแล้ววันนี้ก็ลงพื้นที่กับท่านปลัดท่านผอ.สำนักช่างและส่วนที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ทางท่านประธานและคณะกรรมการ สมาชิกสภาเทศบาลลงพื้นที่ร่วมกันนะครับ ในการที่จะดูงานที่ทางผู้รับจ้างได้ดำเนินการไว้นะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งอยากแจ้งความคืบหน้านะครับ ก็เป็นจากแยกไฟแดงไดโนเสาร์นะครับทางฝั่งทิศตะวันออกนะครับ ไปจนถึงถนนซอยหัวหิน 56 ตอนนี้ได้ผู้รับจ้างแล้วนะครับ เราจะดำเนินการก่อสร้างเร็วๆนี้ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่ผิวจราจรก็ดีไฟก็แล้วเสร็จนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนั้น ใช้ถนนด้วยความไม่ประมาทนะครับ เพื่อความปลอดภัยของท่านเอง แล้วก็ความปลอดภัยของเพื่อนร่วมทางด้วยครับ